ตัวนี้นะเดี๋ยวมาดูซ่อมแอมตัวนี้กันเนี่ยรอยช็อตปิ้นแตกปิ้นไหม้ฝั่งอีกฝั่งก็แตกอยู่นะ <coughs> ก็ เดี๋ยวรื้อถอดภาคไฟเอามาทำกันก่อนนะ นะสักครู่หนึ่งเดี๋ยวถอดมาก่อนส่วนเอาพุทที่หลังนะเอาทีละท่อนก่อนนะ อันนี้แล้วก็ถอดแยกออกจากกันแล้วนะนี่ เฉพาะท่อนนี้ก็ท่อนนี้ถอดก็พักแล้วนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยว จัดวางชิ้นงานให้เรียบร้อย จากเราถอด ไอ้นี่ออกมาแล้วนะนี่แล้วก็ เตรียมชิ้นงานวางไว้นะ เดี๋ยวสังเกตสังการมันมี เรื่องโอดช็อตแตกขาดเนี่ยระดับนี้แตกขาดเนี่ยพวกนี้ไม่น่าจะเหลือหรอกไอ้ตรงไอ้เตอร์ตรงเนี้ย เดี๋ยวอาร์เนี่ยปลดรอยวัดทุกตัวนะ เกือบโมงเกือบมาไอ้ตรงไอเตอร์แต่โอซีนงซีเนอร์อะไรนะมีขาดเสียหายอยู่หรือเปล่า นะบริเวณนี้ อะไรยอมมายันฝั่งออปตรงออปโตด้วยนะ ใต้เน็กปินเปิลขาดอยู่หรือเปล่านะ ช็อตแตกไหมอยู่ ถือว่าหนักพอสมควรนะฝั่งนี้ไฟมันสูงอยู่ ได้ว่ามี ที่ปลดออกไปมีไทเตอร์ช็อตอยู่แล้วก็ซีเนอร์ ไดโอด นะพวกนี้ คือปลดรอยนะช็อตอยู่หมดเลยนะ ก็เดี๋ยวหาของมาใส่ก่อน ลายปิ้งก็ต่อกลับอย่างเดิมแล้วก่อน สาเหตุที่พังอันนี้ก็ไม่แน่ใจมาจากอะไร จะเป็นกาวเหลือง ทำให้ปิ้นขาดเป็นสนิมหรือก็ไม่น่าจะใช่ น่าจะมีอะไรร่วงไปใส่ ตรงนี้ช็อตเป็นแบบนี้ นะนะตรงนี้ ช็อตหนักมาก จากที่เปลี่ยนพวกไฮเตอร์เปลี่ยนหมดเลยสามตัว ซีเนอร์ อ่ะพวกออปโต้ตรงนี้ นะนี่ ออปโต้อยู่นี่ <coughs> เรียกผิดเรียกถูกนะเช้าๆ ประสาทยังไม่ค่อยลั่นเข้าที่นะ วันนี้เดี๋ยวลอง on ไฟให้ดูนะ ปึ๊บออกมาแล้วผ่านหลอดมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไล่กันไปแล้ว ผมตั้งอยู่ประมาณนั้นอ่ะ ไม่ต้องตั้งเยอะนะร้อยเจ็ดสิบกว่าๆประมาณนี้นะ ความปลอดภัย เดิมทีที่มันขาดมันนะมันวิ่งขึ้นไปสองร้อยนะ เพราะว่าเซลล์ตรงนี้พวกนี้มันช็อตหมด นะ ก็วงจรนะมีในเน็ตมีอยู่เยอะแยะนะ ก็เสร็จสิ้นการซ่อม ภาคไฟของตัวนี้ นะ อะไรพวกนี้ มีขายหมดนะ ตัวนี้หาซื้อง่ายนะ ใครสนใจก็ดูแนวทางเอาไว้ นะตัวเสียไม่ต้องถามตรงไหนเสียเราเช็คตามขั้นตอนตามแรงไฟไป เดี๋ยวก็เจอนะจนหมดเจอเขาก็ ซ่อมบ่อยๆก็ทำเป็นธรรมเนียบของเราไว้นะ นี่เป็น ได้ P ได้ N ชุดออฟพุตเขา นะ บางทีก็ลืมมาจำไม่ได้ก็ดูของตัวเองนะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราเอาไปต่อเข้า ชุดเอาพุทดูว่ามันจะออกยังไงนะ จะเพิ่มอาการให้หรือจะจบเลยนะ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะเพราะว่าภาคไฟมันพังมาก่อน เดี๋ยวไปตามไปดูกัน ประกอบเรียบร้อยแล้วนะนี่ลองช่องสองให้ฟัง
รอ ถ้าหากจะคิดนอกใจ จะรักสาวใดคิดไปเพื่อใจสังหรณ์ยิ่งคนนั้นเขาเออยำนอนเขาอาวรณ์ร้อนเราไฟเผา
แสงมันเข้านิดหน่อยเลยมอง ไม่เห็นนะปิด ไปก่อน เดี๋ยว วันนี้เป็นอะไรหมุนผิดหมุนถูกอยู่เลย
เป็นแดนค่อยหาตามสัญญายังจำเขาเก่าคนอื่นเขาเอาน้องหน้าจ้า ตาใสกับบ่แลแค่มันดังคิดเสียช่อง
ก็ เสร็จสิ้นนะตัวนี้ก็เสียแต่ ปลั๊กไฟอย่างเดียวนะชุด ไฟนี้ ป้อนกลับนี่แหละ แตกนะ พาไฟขึ้นไปสองร้อยโวลต์เลยดีนะเอาพุทไม่พัง ก็เดี๋ยวผมจะพลิกกลับอีกทีนึงประกอบแล้วก็ลองดูให้ใหม่เนาะตัวนี้ เดี๋ยวลองให้ดูใหม่นะตัวนี้
ไม่มีไอ้มาขอเธอมานั่ง
พอลองนี้แหละลองมากจะพัง เป็นนโยบายของร้านของค่ายมวยวัดลองนานไม่ได้ ผมก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะทำมาแต่ยี่สิบปีผมก็ลองผมนี้แหละ
เชื่อเฮียเฮีย
ให้ดูเพื่อความสบายใจสำหรับลูกค้าแล้วก็คนที่ ศึกษาแนวทางงานซ่อมนะ คลาส TD ตัวนี้ซ่อมไม่ยากซ่อมง่ายมากนะตัวนี้หนังสือผมก็มีให้ศึกษานะ เรียนฟรีมาที่ร้านก็มีนะ เรียนเสียเงินก็มีนะ ช่วยได้ตัวช่วยนะ คนเก่งมีเยอะแยะมากมายก็เลือกเอาอันนี้ค่ายแม่วัดก็ทำประมาณนี้ นะเดี๋ยวเจอกันคลิปอื่นอันต่อไปนะประกอบปิดฝาส่งงานอย่างเดียวนะ ตัวเสียอาการอันนี้นะเดี๋ยวลองให้ดูก่อน
เราชุบตาม
นี่ผมใช้ช่องสี่นะ แต่มาช่องสามนะเพราะว่า เจ้า ช่องสามเนี่ยมันไม่ดังอยู่นะฉะนั้นที่สามเนี่ยก็เอาอินพุตช่องที่สี่มาลอง นะ ก็แยก ตัวเสียว่ามันมาจากไหนแน่นะกำจัดวงแคป ไปก่อน ตัวนี้เอา มาใส่อันเดิมมันแล้วก็ ย้าย ลำโพงมาใส่ไว้ สีเหมือนเดิมอ่ะ ลอง อืม
ไหน พี่
ดังเหมือนเดิมเดี๋ยว ไปใส่พันสามดิ
ห่วงหา
อ้าว ดังเฉยเลย
มอขอลายเดือนหนึ่งมา
นั่น เพราะอาการมามัน นั่นที่สามไม่ดัง อ่าอยากนั่นที่สองดิ อ่าลองใหม่
หน่อย ก็มี
อ้าวดัง อ่ะลองช่องใหม่ดิ
ใจ เออ
นั่นดังหมดเลย สรุปเป็นอะไรตอนนี้ ปีลอก หลุดหลวม ถ้าส่งงานมาอย่างนี้มันเป็นอีกนี่ นะ นั่นเดี๋ยวเราไปแก้ไขนะหรือออกไปจัดการ input balance นะด้านโน้น ซะก่อน นะ